สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ demo ตัว Clipboard AI ที่ทำงานร่วมกับ robot นะครับของ UiPath นะครับ ในสถานการณ์ที่ห้อง lead นะครับ หรือห้องที่รับข้อมูลลูกค้านะครับ สมมุติวันนี้มีรับ lead นะครับมา 10 รายนะครับ คนแรกคุณจอห์นสมิธแล้วก็จะมีพวกอีเมลเบอร์โทรของเขานะครับ สมมุติว่าสถานการณ์เนี้ยมีเป็นหมื่น transaction ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะโชว์ดู 10 transaction นะครับ ผมจะให้เขาคีย์เข้าระบบนะครับ แทนคนนะครับ step แรก Copy ก่อนนะครับลากคุมก่อนนะครับ แล้วไปที่ AI นะครับ แล้วกดที่ Copy Cell นะครับ Copy เสร็จแล้ว หลังจากนั้นไปที่เว็บหรือว่าระบบหลังบ้านของบริษัทนะครับ ที่น้องต้องคีย์ข้อมูลเข้าไปทีละรายนะครับ เดี๋ยวกรณีนี้เดี๋ยวผมจะให้ AI คีย์ข้อมูลให้นะครับ เราให้ robot เข้ามากดปุ่มให้นะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ ก็มาเพจนะครับ ตอนนี้ AI กำลังประมวลผลอยู่นะครับ แต่ของจริงจะเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวแล็ปท็อปของแต่ละท่านด้วยนะครับตอนนี้ AI เริ่มคีย์ข้อมูลทีละรายแล้วครับคุณจอห์นสมิธนะครับ step นี้คือน้องไม่ต้องคีย์อะไรเลยนะครับ ปล่อย AI ทำงานไปนะครับ คีย์ข้อมูลลูกค้ารายแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมสถานการณ์จริงผมจะให้ robot นะครับ มากดปุ่ม submit นะครับแล้วก็กดปุ่ม Paste Data เพื่อทำการคีย์ข้อมูลของลูกค้าท่านที่ 2 ต่อไปนะครับ ในสถานการณ์ที่ Excel เมื่อกี้มีข้อมูลลูกค้าอยู่1สมมุติว่าเป็น 1,000 รายก็ได้ครับ ตรงนี้เราก็จะปล่อยให้ AI ทำงานกับ robot ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ผู้ใช้งานไม่ต้องอยู่กับหน้าคอมก็ได้นะครับ คีย์ transaction ที่ 2 เสร็จแล้ว ผมก็จะเขียน robot มาให้ท่านทำงานร่วมกับ AI นะครับ กด submit ให้ แล้วก็กดตัวปุ่มนี้ Paste Data transaction ที่ 3 นะครับ จนคีย์ข้อมูลเข้าระบบเสร็จ 1,000 transaction แล้วเนี่ย ผมก็จะเขียน RPA นะครับ ให้มันร่างอีเมล ส่งไปแจ้งหน่วยงานนะครับว่าข้อมูล lead หรือลูกค้า 1,000 รายทำการคีย์เข้าระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่างานนี้จะไม่มี human intervention เลยนะครับ จะสามารถวางมือได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ครับครับนะครับ อันนี้ก็จะวนลูปไป จนครบทุก transaction ใน Excel ของเราเมื่อครู่นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ